นิทานชาดกเรื่อง นกหัวขวานกับราชสีห์ เรื่องราวจะเป็นเช่นไร ไปติดตามรับฟังรับชมได้เลยค่ะ สมัยพุทธกาลนานมาแล้ว พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชลุวัน เมืองราชคฤห์ ทรงปรารภความอกตัญญูของพระเทวทัต ได้กล่าวถึงอดีตว่า กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นนกหัวขวาน อาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง มีราชสีห์ตัวหนึ่ง เที่ยวหากินอยู่ในบริเวณเดียวกัน วันหนึ่ง ราชสีห์กินเนื้อด้วยความมูมมาม จึงทำให้กระดูกติดคอ จนคอบวม มันไม่สามารถจับเหยื่อหากินได้ ได้แต่นอนปวดร้าวทรมานอยู่หลายวัน หลายวันต่อมา นกหัวขวานบินเที่ยวหากิน ไปพบมันเข้า จึงจับกิ่งไม้ร้องถามว่า ท่านราชสีห์ ท่านนอนร้องครวญครางอยู่เป็นอะไรหรือ ราชสีห์ตอบว่า กระดูกติดคอเรานะสิ เรานอนปวดทรมานมาหลายวันแล้ว ช่วยเราด้วย นกหัวขวานตอบว่า เราอยากจะช่วยท่านอยู่นะ แต่ไม่กล้าเข้าไปในป่าของท่าน กลัวท่านจะกินเรานะสิ ราชสีห์อ้อนวอน ท่านอย่ากลัวไปเลย เราไม่กินท่านหรอก ช่วยเราด้วย นกหัวขวานใจอ่อน ด้วยความกรุณาสงสารราชสีห์จึงรับคำช่วยเหลือ ให้ราชสีห์นอนตะแคง แล้วใช้ท่อนไม้ค้ำปากของมัน ให้อ้าไว้ เพื่อไม่ให้มันหุบปากได้ แล้วเข้าไปในปากราชสีห์ ใช้ปากจิกกระดูก ให้เคลื่อนเข้าไปในท้องของมัน แล้วจิกท่อนไม้ให้ล้มลง บินขึ้นไปจับบนกิ่งไม้ ทำให้ราชสีห์หมดทุกข์ แล้วจับหากินเหยื่อได้ตามปกติ อีกหลายวันต่อมา นกหัวขวาน บินหากินไปพบราชสีห์กำลังนอนแทะเนื้ออยู่ คิดจะทดสอบจิตใจของราชสีห์จึงจับกิ่งไม้ แล้วพูดว่า ท่านจอมแห่งภัย ขอความเคารพ เราเคยไปช่วยเหลือท่านอย่างหนึ่ง แล้วท่านจะมีอะไรตอบแทนกันบ้างหนอ ราชสีห์ตอบว่า เจ้านกหัวขวานเอ๋ย ในวันนั้น ขณะที่เจ้าอยู่ในป่าของเรา เจ้าเอาชีวิตรอดออกมาได้ ก็นับว่าเป็นบุญของเจ้าแล้วล่ะ เจ้าจะเอาอะไรอีก นกหัวขวานได้ฟังเช่นนั้น แล้วกล่าวเป็นคาถาว่า ผู้ไม่รู้อุปการะคุณที่ผู้อื่นทำให้แล้ว ผู้ที่ไม่เคยทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่งให้แก่ใครเลย ผู้ที่ไม่ตอบแทนอุปการะคุณผู้อื่นที่ทำให้แล้ว น่าตำหนิยิ่งนัก นกหัวขวานกล่าวจบ ก็บินเข้าไปในป่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คบคนพาลพาลไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล ผู้ไม่รู้บุญคุณคน ที่เขาทำไว้แล้ว ไม่ควรคบสมาคมด้วย นิทานนกหัวขวานกับราชสีห์ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชม สวัสดีค่ะ